ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะเข้าประเด็นเลย
โอ้ยไม่มีถามอะไรเลย
ใช่เข้าประเด็นเลย
ก็ประเด็นว่า
ว่า ซีนางรำเป็นไงบ้าง <laughs> เราไม่อ้อมค้อมแล้วเราเจอหลายรอบแล้ว
เรื่องนี้ขอให้ลุงสายเป็นคนตอบนะครับ
ยังไงยังไงพี่สาว
อาบน้ำเหรอ เอาก่อนอาบหรือหลังอาบล่ะ
เฮ้ย
นี่
พี่สายเธอเอาเปรี้ยวเหรอ
นี่
<laughs>
บอกแล้วเขาพัฒนา
เธอเอาเปรี้ยวเหรอ
อาบเวล
แล้ว
เออยังไงไม่ลุงแล้วเราว่ายังไงพี่สายแล้วว่ามา
ก็ เท่าที่เห็นไอ้เท่าที่ได้ดูไปเนี่ย พอแล้วเดี๋ยวรอดูตัวเต็ม
แต่ว่าเห็นใน teaser อะแบบมีคุณก็คือไปหอมแก้มเขาก่อนอะไรก่อนดูไม่แบบไม่ใช่ลุงเลยนะ
เราไปต้อเขาด้วยความตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ว่า เนี่ยด้วยความเขาเป็นอย่างเงี้ยเขา
เจฟ
เจฟนะด้วยเจฟ
ไม่แต่นี่น้องพลนะไม่ใช่เจ
นิพนธ์ไงไม่ใช่เจฟแต่เจฟเขายิ่งกว่านี้อีก
ยิ่งกว่านี้คือ
เขามีความ ที่เขามีกำแพงสูงเนี่ยแต่ว่าเขาก็มีความเข้าอกเข้าใจความเห็นใจเรา แต่แค่ไม่แสดงออกแค่นั้นเองแต่เราก็ไปเห็นไงในจุดนั้นเขาเราก็เลยหลงรักเขา
คือแบบง่ายๆก็คือเป็นคนรู้ใจแค่นั้นเอง
อืม
เอ้ย
แค่นั้นหมายถึงว่า
มันมาหมีปกป้องทำไมลูกไปอยู่กับเขาเลยอ่ะ
อ่ะ อ๋อโทษ
เออยัง
ไม่หมายถึงว่าตัวเจฟอะคือพอด้วยทัศนคติเป็นความเป็นผู้ใหญ่ครับความเป็นใหญ่ทำให้แบบลุงที่คอยดูแลทุกๆคนในทีมเนี้ย
อืม
พอเจอคนที่แบบเขาเข้าใจเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมีคนเข้าใจเราก็เหมือนเปิดใจให้ตัวเจฟครับ
อืม ใช่ เปิดใจ
แต่ว่าเจฟก็มีกำแพงสูง
พูดถึงการถ่ายทำหน่อยเป็นไงกับซีนนั้นเราใช้เวลานานไหม
ก็ตั้งแต่กี่โมงนะ
โอ้
เอาง่ายๆตัวเปื่อย
ตัวเปื่อย ตัวเปื่อยปากซีด
ปักสิทธิ์
เพราะวันนั้นฝนตก แล้วก็เป็นซีน
หนาว
ที่กอดกันนี่ไม่ได้
สุดท้าย
เอาหนาว
นะ
หนาว
<laughs> ไอ้กอดที่เห็นภาพกอดอ๋อไม่ใช่อะไรอ๋อหนาวครับหนาว
หนาว
อ๋อ
ต้อง request น้ำอุ่น
น้ำอุ่นไม่มีด้วย
ไม่มี
น้ำเย็นใส่น้ำแข็งด้วยเหรอ
ครับผม
อ่ะแล้วเป็นยังไงพอหลังจากเพราะว่าพอเราถ่ายทำไปแล้วเรารู้สึกพอใจไหมเรา
พอใจนะ
ค่อนข้างพอใจแล้วครับที่แบบ
พอใจเพราะว่าด้วยฝีมือของพี่ปีเตอร์แล้ว
ปีเตอร์
อืม
พวกเราสองคนก็เต็มที่กับมันมากๆครับมากๆอยากทำให้แบบ
เต็มที่
ซีนนั้นออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็ดูทุกคนชอบก็ดีใจครับดีใจเหมือนเป็นกำลังใจให้เราต่อไปครับ
ใช่ ดีใจ ครับผม
เราได้อ่าน feedback บ้างไหมว่าเป็นยังไงมา
อ่านครับตอนนี้มีแต่คนอยากเป็นไอ้หนูครับ
อ่าน ใช่แล้ว
คือตัดแคปรูปเราสองคนครับแต่ว่าเขียนชื่อตัวเอง
อืม
ก็คือหน้าคุณโดนแปะทับ
แปะแล้วนะ โดนแปะเรียบร้อยแล้วครับโดนแปะเรียบร้อยแล้วมีแต่คนอยากเป็นไอ้หนูของลุงอลันครับ
โดนแปะ ใช่
มัมหมีทรยศหนอพร
โดนแปะนี่เต็มๆเลย แต่เราก็แบบไม่เป็นไร
เออ โอเคเรา
ขอให้ทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุข
เออเราพี่พรไอพี่สายเราเป็นยังไง
ผมก็แล้วแต่พลเลยฮะ
ไม่พี่สายได้อ่าน feedback หรือยัง
อ่านแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ เนี่ยแหละขอเป็นไอ้หนู
เอ้ยแต่ผมเห็นอยู่ว่าแบบมีอยู่ว่าลุงต้องให้ค่าสินสอดเจฟแล้วล่ะ
อืม อ่าเห็นแล้วเพราะว่า
มี
ไปหอมหัวเขาบ่อย
ไปหอมเขา ใช่
เออ
ก็ต้องเท่าไหร่อะดีเนี่ย
ผมก็ยกให้คุณไปหมดแล้วไง
เฮ้ย ทำไมเขามาแววเนี้ยพลพี่รับไม่ไหวอะ
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาใช่ไหมเขาพัฒนา
เออ พี่แบบยังไงเนี่ยเรามัมมี่ต้องเรียกสินสอดหรอป่ะ
ใช่ต้องเรียกสินสอดแล้วขอแพง
แพงๆเอาเท่าไหร่ดีพล
แรง
ๆต้องเป็นล้านแล้วล่ะ
ต้อง8 หลักอ่ะ
ใช่เลย
ไม่พอเหรอที่ได้ไปอ่ะ
ไม่พอ
ได้อะไรได้ใจหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เจ้าของอู่ตัวจริงอ่ะคือใคร
อ๋อ สุดท้ายแล้วกิจการจะเป็นเจ้าของอู่จริงๆไม่รู้ไม่ใช่นี่แล้วนะเปลี่ยนมือละ
ไม่ใช่ละ เปลี่ยนมือละ
เปลี่ยนมือละ
เซฟแพง
ใช
ก็อยู่แล้ว
่
เอออยู่แล้ว เราไปฝึกงานในอู่เขาเราได้อู่เขา
แน่นอนแล้วครับ
ได้ใจเขาหรือเปล่า
ก็ไม่รู้สินะได้ทั้งอู่ทั้งใจเลยมั้งอะไรอย่างนี้
อ่า
เออลงทุนน้อยจะได้ผลตอบแทนกำไรสูง เอาพูดถึงการทำงานอีกซีนหนึ่งเหมือนกันคือซีนรถแข่งเป็นยังไงบ้างได้ไปที่สนามแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ โอ้
ซีน
ซีรถแข่ง
รถแข่ง
ค่อนข้างร้อนครับ
คือสำหรับเราอะ
<laughs> ร้อน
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 มีปัญหากับ
ชุด
แดดกับชุด
ใช่ครับ
เพราะว่า ด้วยบทเนาะเราไม่ได้ต้องลงไปขับรถเราไม่ได้ต้องไปอยู่ในรถอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่จะเป็นอย่างผมเป็นฝ่ายจูนครับก็จะมีพกคอมคู่ใจตัวหนึ่งโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งคอยจูนครับ
ใช่
แล้วก็คือในฉากอ่ะคือมีคนมาสอนเลยนะช่างจูนจริงๆอ่ะมาสอนเลยว่าเฮ้ยต้องทำยังไงลองดูกราฟนะลองเหยียบคันเร่งดูนะ
อืม อืม
ก็สนุกดีครับ
อืม
เป็นไงคะพอเราแบบได้สัมผัสรถแข่งจริง
โหคือตอนเหยียบอ่ะ ไอ้มันเขาเรียกไฟมันแลบปึ๊บปึ๊บเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่
เวลาเหยียบอย่างเงี้ยลอง test รถดูอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้อยากจะมีไว้สักคันหนึ่งบ้างแต่ไม่น่าจะมีได้
ถ้าเรามีแฟนเป็นอู่เจ้าของอู่
งบไม่ถึง ลืมไปเนาะไม่ใช่แค่คันเดียวอาจจะเป็น
ได้
3-4 คันเนาะ
ก็ทั้งอู่ที่เบ๊บขับที่ใครขับก็
ครับก็เป็นของคนเดียว
ของ คนเดียว
เป็นไงพี่สายแบบไปอยู่ในสนามรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบ
ครับ
feel มันเป็นยังไงบ้าง
feel เป็นยังไง นึกถึงตอน สมัย วัยรุ่น
เห็นไหมผมบอกแล้วเขาต้องย้อนถึงวัยรุ่นเลยนะ
ต้องย้อนเพราะว่า
ต้องย้อนถึงวัยรุ่นเลยนะ
เราไม่ได้แกล้งเขา
นะเราไม่ได้แก่ประมาณหลายปีที่แล้วแล้วกัน เพราะว่าเราก็ค่อนข้างอยู่กับสนามอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เราก็แบบมีประสบการณ์บ้างกับเรื่องพวกนี้ แล้วก็พอมาได้เนี่ยถ่ายซีรีส์ที่เกี่ยวกับรถเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้แตะรถนะเอาจริงอ่ะเราไม่ค่อยได้แตะรถแต่แค่อยู่ในบรรยากาศที่เราคุ้นเคยมากกว่า ก็รู้สึกแบบรู้สึกสนุกดีครับผม
จากที่คุณถ่ายทำไปคุณมีซีนไหนที่เป็นซีนประทับใจของเราบ้าง
ซีนประทับใจ
spoil เล็กๆนะ
ซีนประทับใจสำหรับผมรู้สึกว่าจริงซีน love scene ครับ
อืม
เพราะว่าด้วยความว่าก็ใหม่สำหรับผมมากๆในการ love scene หนักขนาดนี้
อืม ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจที่แบบเราทั้งคู่ทำดันได้แบบผมสำหรับผมพอใจ
ผ่านมาได้ด้วยดี
มาได้ดีครับ
ครับผมก็ของผมก็เหมือนกับบนแหละ เพราะว่าด้วยเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่เป็น love scene ที่หนัก ดูเดือด
ดูเดือด
แต่ว่าก็ ดีที่เราได้คุยกัน
ใช่
มา แล้วก็ได้ผ่านการเวิร์กช็อปมาบ้างครับผม
ใช่ครับ
ก็รู้สึกไม่ได้กังวลอะไรเนาะตอนถ่ายไม่ได้เขินกันหรอกเขินทีมงานมากกว่า
ก็ ใช่ครับ <laughs> ใช่ก็จะแชร์กันตลอดครับเพราะว่าเหมือนพอจะเข้าซีนไหนเราจะแชร์ว่าเอ้ยผมจะเล่นประมาณนี้นะผมเล่นประมาณนี้ครับก็เหมือนได้
ใช่ อืม
partner ที่ดีครับ
มา17พฤศจิกายนนี้จะมาแล้วสำหรับ EP 1 ให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้ลุงอลันกับน้องเจ้าหนูเจฟหน่อยสิ
ครับ
ครับผมก็ ฝากติดตามครับPitBabe The Series on air EP แรกวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ครับผมก็รับรองว่าซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ที่มีหลายรสชาติ
อารชาติ
แล้วก็ มีความลับอะไรซ่อนอยู่
เยอะแยะไปหมดครับ
เยอะแยะไปหมดก็ฝากทุกคนไปติดตามกันดูครับผม
ครับผมก็ติดตามได้ทางช่องวัน 31 นะครับ เวลาสามทุ่ม15
ครับ
ครับ แล้วก็สามารถรับชมเวอร์ชัน uncut ได้ที่ยังอ้ายฉีอี้ครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงอลันและไอ้หนูเจฟด้วยนะครับ
ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยพี่สายเธอ up level อ่ะฉันตกใจอ่ะ